ญาญ่าถึงกับบอกเคมีเข้ากันมาก ปลื้มได้ร่วมงานกับพระเอกคนนี้ อีกหนึ่งซุปตาสาวชื่อดังที่ไม่มีใครไม่รู้จักอย่าง ญาญ่าอุรัสยาที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานาน และมีผลงานโดดเด่นจำนวนมาก ทั้งสวยและเก่งจนเป็นที่ชื่นชอบของใครหลายคนทั่วโลก ซึ่งตอนนี้เธอกำลังจะมีผลงานใหม่ทางด้านภาพยนตร์ชื่อเรื่อง โหดเร็วเหมือนโกรธเธอ ประกบคู่กับพระเอกณัฐ กิจจริต กำกับโดยผู้กำกับในดวงใจเต๋อนวพล ซึ่งญาญ่าได้รับบทเป็นแม่บ้านเต็มตัวชิลๆสไตล์ โดยงานนี้สาวยาย่าได้เปิดใจว่า เรื่องเร็วโหดเหมือนโกรธเธอ ย่ารับบทเป็นเจค่ะ ซึ่งคาแรคเตอร์ของเจคือผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนที่ชิลมาก เป็นคนที่อะไรก็ได้ แต่ว่าในความอะไรก็ได้นั้น เป็นคนที่รักแล้วรักจริง รักแบบรักแรงมากค่ะ และที่สำคัญคือเป็นคนที่มีความเป็นแม่บ้านสูงมากๆ เรื่องนี้คือเจเขาทำงานบ้านได้ทุกอย่างจริงๆ ย่าทำได้นะคะ พวกถูบ้านทำอาหาร ปูที่นอนปลูกต้นไม้ แต่อาจจะไม่เก่งเท่าไหร่ ก็เลยต้องฝึกซ้อมให้ทุกอย่างดูใช่ที่สุด สำหรับเรื่องนี้ได้ร่วมงานคู่กับนัทบอกเลยว่า I love hand อยากจะบอกว่าเขาเก่งมากๆ ตอนเข้าฉากด้วยกัน เขาแสดงออกถึงความรู้สึกทุกอย่าง มาได้ดี เขาเป็นเหมือน Open Book ทั้งๆที่ไม่ได้ทำอะไรมาก แต่เรารู้สึกได้ว่าเขากำลังสื่ออะไร ทำงานด้วยแล้วแฮปปี้มาก ทุกอย่างมันลงล็อกไปหมดเลย เคมีเข้ากันมากเลยค่ะ ถ้าเป็น partner คนอื่น คิดว่ามันคงไม่ง่ายแบบนี้ อาจจะเพราะตัวจริง นัทเขาเป็นคนกวนมาก กวนในทุกที่ ทุกทาง เป็นคนตลก คนในกองจะรักเขา ย่าขอฝากหนังเรื่อง โหดเร็วเหมือนโกรธเธอด้วยนะคะ อยากให้ทุกคนไปดูกันเยอะๆ อยากให้ได้ประสบการณ์ของหนังเรื่องนี้ ในฉบับของตัวเองค่ะ ว่าได้ดูแล้วรู้สึกอย่างไรบ้าง สามารถเอามาใช้ในชีวิตตัวเองเกี่ยวกับความสัมพันธ์แบบนี้ได้ไหม เพราะหนังมีครบรสเลยค่ะ อยากให้ไปดูกันนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันค่ะ วันที่ หก เมษายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะคะ